ธานปตท.ได้ยังไงวะ ไปดูชื่อสิ เพราะคนที่เป็นประธานเดิมถูกบีบให้ออกมั้ง
ครับ
ยังไม่ครบวาระ ฉะนั้นวันนี้ประเทศชาติบ้านเมืองเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยพี่น้องลองสารตะดูทีว่าพี่น้อง จะคิดอย่างไรล่ะ การที่พี่น้องจะคิดอย่างไรและตัดสินใจนี้เขาเรียกว่าตัดสินใจทางการเมือง เพื่อให้ประเทศอยู่รอดปลอดภัย แล้วเมื่อประเทศอยู่รอดปลอดภัยพี่น้องจะได้อยู่รอดปลอดภัยนะ
ครับ
พี่น้องอย่านึกว่ามันแยกกันนะระหว่างประเทศกับตัวพี่น้องเนี่ย วันนี้ก็มาโอ้ยข่าวก็โหมใหญ่เลยไอ้เรื่องลูกตั้งผู้ว่ากทม สุดท้ายก็เหลืออยู่สองพรรค
แล้วก็บอกว่านี่คือสงครามชิงเมือง
ชิงเมือง
ไปสร้างจนเป็นปรากฏการณ์แค่การปกครองท้องถิ่น กลายเป็นไปสร้างเป็นปรากฏการณ์เหมือนกับกำลังเกิดสงครามในประเทศไทย
มันจะบอกว่าจริงๆวันนี้เนี่ย ถ้าไอ้สองพรรคนี้ชนะเลือกตั้งนี่มันไม่ใช่พรรคไหนบริสุทธิ์ผุดผ่องมันโกงทั้งคู่ โกงทั้งคู่แหละ ไอ้ที่บอกว่ามีไอ้พรรคหนึ่งเอาผีเข้ามาก็มึงโวยก็แสดงมึงเอาผีเข้ามาน้อยๆกว่าแค่นั้นแหละไม่ใช่มันไม่ทำนะมันทำ
แต่หลอกในการสร้างภาพพจน์ของแต่ละพรรคแค่นั้นเอง
ใช่
ให้ดูสมจริงให้ดูดี
ใช่
ครับ
ในข้อก็มีการถามผมเนี่ยว่าอาจารย์ตกลงจะเลือกใครดีระหว่างพรรคนี้พรรคนี้โอ้ยมันโกงทั้งคู่
นี่พูดจากประสบการณ์จริงๆ <laughs> แล้วข้อเท็จจริงที่มีอยู่
เอาแล้วมันจะจับได้จับไม่ได้หรอก
ครับ ยิ่งกกต.แบบนี้ไม่มีทางเลย
ไม่มีทาง
ครับ
ไม่มีทางหรอก แต่อย่างไรก็ตามวันที่3ก็ควรจะต้องออกไปเลือกตั้งผู้ว่ากทมกันนะจะเลือกยังไงก็เป็นเรื่องของท่าน
ครับ
แล้วท่านไม่ต้องถามผมผมจะเลือกใคร เพราะถามยังไงผมก็ไม่บอก
ครับงั้นนายกเองรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกระทรวงการคลังรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน ต้องเอาไปถ่วงทะเลหมดเลย
ไม่มีประโยชน์
ครับ
สำหรับประเทศชาติบ้านเมืองยามนี้นะ
ยิ่งอยู่ ครับ
ฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้พี่น้องก็ลองสลัดตาคิดดู ว่าเขาล่อเธอกันอย่างไร แล้วสื่อมวลชนเนี่ย เสนอมุมไหนอย่างไร พี่น้องได้ประโยชน์จริงๆหรือไม่ ถ้าไม่ได้ประโยชน์จริงๆตามที่พี่น้องห่วงใยพี่น้องจะเอาอย่างไง
ครับ เจตนาจริงๆคือตรงนี้นี่เองที่จะต้องตัดสินใจโดยข้อเท็จจริงที่ชัดด้วยตัวของพี่น้องประชาชนเอง
วันนี้ถ้าพี่น้องตัดสินใจฝากความหวัง ไว้กับพรรคอะไร พี่น้องต้องสรุปตัวเองได้ว่าฝากได้จริงหรือ ถ้าพี่น้อง ตัดสินใจจะฝากความหวังไว้ตัวตนบุคคลใครเนี่ยพี่น้องฝากได้จริงหรือ ผมอยากจะสรุปว่าวันนี้เนี่ย หนี้สินวันนี้ออกข่าวมาเนี่ยผมอ่านก่อนออกรายการนี่ผมไม่เชื่อนะ
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่ายืนยันมาจากหน่วยงานที่รับผิดชอบว่านี่ยังไงก็จะไม่ถึง 50% GDP ก็มันกู้แหลกลางขนาดนี้มันไม่ถึง 50% GDP ได้ยังไงวะ
ก็ก่อนหน้านี้บอก52แล้วก็ปั่น GDP ขึ้นไปหลอกอีกทีไงครับ คือจริงๆแล้วนี่คือ52แล้วก็ปั่น GDP หลอกขึ้นไปเพื่อจะให้52มันลดลงมา มากกว่า50มันก็คือเล่นกลตัวเลขใช่ไหมครับ ซึ่งหลายคนบอกเศรษฐกิจดีแต่เศรษฐกิจแย่แต่ตลาดหุ้นราคาขึ้นอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นความหลอกครับ
วันนี้อังกฤษ
ครับ
สภาพมันดีกว่าประเทศไทยไหมในการเมืองการปกครอง
ดีกว่ามั่นคงกว่า
มันยังถูกลดเกรดเลย
ครับ
ถูกไหม
ครับ
จาก3จากตอง A เนี่ยเป็น 2A1
ครับ 2A 1B ครับครับ
ฉะนั้นนะถ้าเราปล่อยให้ประเทศเราไปอย่างนี้เนี่ย ไอ้ฐานะประเทศมันจะไม่ถูกลดเลย
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนถ้าจะประเมินการทำงานของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินแดนเรื่องเศรษฐกิจเรื่องพลังงานเอา3เรื่องนี้ก่อนเนี่ย
วันนี้พี่น้องประเมินเฉพาะการทำงานรัฐบาลไม่ได้พี่น้องต้อง
ครับ
ประเมินการทำงานของรัฐสภาด้วย
ครับ
ว่าภายใต้ไอ้ประธานรัฐสภาคนนี้พี่น้องว่ามันมีหรือไม่มีมีค่าเท่ากันไหมหรืออย่างไงหรือพี่น้องจะยอมเสียเงินให้มันอะไรต่ออะไรพี่น้องต้องคิดด้วยนะพี่น้องจะต้องประเมินองค์กรอิสระทุกองค์กรด้วยว่ามันเป็นยังไง
ทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของชาติได้จริงหรือเปล่า
ใช่
อย่างที่พี่น้องอยากได้
ใช่
ครับ
ไม่งั้นสิ่งที่พี่น้องอยากได้บ้านเมืองกลับมาสู่ความสงบเรียบร้อยอะไรอะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
ในสิ่งต่างๆนานาที่มันมีอำนาจอยู่ในกลไกนู่นกลไกนี่องค์กรอิสระพรรคการเมืองอะไรคุมอย่างนี้งี้ มันคิดได้แต่ความเป็นจริงมันไม่เกิดไง
ครับ
มันไม่เกิดจริงตามที่คิดอ่ะฉะนั้นพี่น้องก็ต้อง มีผลเป็นวิทยาศาสตร์กลับมาเป็นเหตุเป็นผลว่าอะไรเป็นเหตุอะไรแต่จะทะลวงมันอย่างไร ถ้าพี่น้องคิดแต่เข้าข้างตัวเองในลักษณะฝันเกินจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
งั้นถ้าเราจะตั้งหลักประเทศไทยจริงๆก็จะต้อง ออกจากความลวงเหล่านั้นให้ได้
ใช่
แล้วก็ต้องเข้าถึงความจริง
ถูก
แล้วก็ต้องตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งโดยใช้ความรู้ของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งครับ
ใช่ แล้วถ้าพี่น้องลังเลล่าช้าไปเรื่อยๆนี่นะ
ครับ
ปัญหามันก็จะบานไปเรื่อยๆเหมือนกรณีไทยกัมพูชาที่มันบานเบอะมาถึงขนาดนี้เพราะมันไม่มีใคร รับภาระเอาใจใส่ทำหน้าที่โดยชอบเลย
มันก็จะเหมือนภาคใต้ด้วยใช่ไหม
มันก็จะเหมือนภาคใต้
ครับ
ที่ซัดกันล่อเถิดอันได้ถึงขนาดนี้
ครับ
ฉะนั้นอย่าคิดว่าเรื่องราวมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ทั้งหมดเลยทุกเรื่อง โดยเฉพาะความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองสิ
ครับ
วันนี้สิ่งที่จะเป็นไปไม่ได้ ในบ้านเมืองนี้ก็คือจะมีอะไรดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเพราะเงื่อนไขไม่มีเลยที่จะให้เกิดสิ่งดีๆได้
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นการพลิกผันตรงนี้จึงอยู่ที่พี่น้องประชาชน จะต้องเข้าใจและทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญอย่างจริงๆ แล้วก็ต้องเข้าถึง
เอาถ้าไม่ทำตามรัฐธรรมนูญจริงๆจะไปยึดกับอะไรอ่ะ
แล้วก็ต้องเอาจริงเอาจังแล้วต้องกล้าหาญด้วย ครับ เดี๋ยวก็จะหาว่าคิดเอาเองอีกใช่ไหมครับ
ถูกไหมล่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวลองฟังพี่น้องประชาชนดูนะครับ
แล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องกลับมายึดรัฐธรรมนูญแล้วทำตามรัฐธรรมนูญจริงๆมันก็เกิดคือแปรขึ้นมาจริงๆไง
ครับ
แต่วันนี้มันไม่ใช่มันเป็นคือแปรบนกระดาษ เหมือนกับไอ้โรงงานนรกที่ระยองที่ทุนสามานจีนมาก่อตั้ง
ครับ
มันก็เป็นคือแปรบนกระดาษไงพี่น้องไปศึกษาเอกสารตามที่ผมได้เห็นจะเห็นเลยโอ้โห
มีธรรมาภิบาล
ขอออกบันทึกถึงโรงงานนะขอให้อย่างงุ่นอย่างนี้เงี้ยบนกระดาษหมดเลยแต่ว่าความเป็นจริงไอ้โรงงานมันไม่ได้ทำตามหนังสือไปเลยมันทำอีกอย่างหนึ่ง
อืม
สั่งให้หยุดมันก็ ทำเฉยสั่งให้มันทำอย่างนี้มันก็ไม่ทำไอ้นี่เขาเรียกว่าคือแปลบนกระดาษมันไม่ใช่คือแปลจริง
ครับ
คือแปลจริงแปลว่ามันจะเกิดการกระทำจริงในสำหรับวงการหรือผู้ที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งวันนี้มันไม่เกิดไง
ครับ
เมื่อไม่เกิดแล้วพี่น้องจะมาตั้งคิดว่า บ้านเมืองมันจะดีอีกมันจะดีแล้ว
มันยังไม่สุกงอมมันยังไม่ถึงเวลา เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนมีความเห็น อย่างไรนะครับมีเวลาประมาณ10นาทีนะครับแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับ029602133 029602134นะครับ กับความเห็นในการทำหน้าที่ที่เราจะ ตั้งหลักประเทศไทยโดยมีวาระเร่งด่วน 2-3 เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินแดนเรื่องพลังงานแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจสายแรกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านได้เลิกท่านชัยวัฒน์
ครับคุณสิริวัฒน์ครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
ครับคืออย่างนี้นะฮะผมเคยคุยกับ ผู้บริหารปตท.คนหนึ่งหลายปีแล้วที่เขาวางท่อก๊าซใหม่ๆนะฮะ
ครับ
เขาก็บอกว่าท่อก๊าซเนี่ยเราวางออกไป ยังประเทศเพื่อนบ้านด้วย ซึ่งต่อไปเราจะขายก๊าซเนี่ยให้เขาใช้ แต่ขณะนี้ทำไมกลายเป็นเราซื้อของเพื่อนบ้านมาใช้แล้วนะครับ
นั่นน่ะสิครับ
ผมจำได้เลยครับ
เขาพูดอย่างนี้จริงๆครับ
ผมคุยกับเขาว่าตั้งแต่มันผ่านมาตลอด <laughs> ท่อก๊าซเนี่ยฮะ <coughs> โทษครับตั้งแต่แถวองครักษ์รังสิตคลองสามออกไปเท่านั้นทั่วไปนะฮะ เนี่ยเขาบอกเนี่ยตอนนี้โอ้โหเมืองไทยรุ่งเรืองตอนนั้นนะคุยตอนนั้นน่ะ จะวางท่อแก๊สเราจะต้องขายก๊าซออกไปประเทศเพื่อนบ้าน ทำไปทำมาตอนนี้ <coughs> เราต้องซื้อก๊าซจากพม่ามาใช้เหรอครับเนี่ย เฮ้ยคนไทยไม่ใช่คนปัญญาอ่อนคนโง่นะครับ เขาฟังแล้วเขาฟังรู้เรื่องมันเอากันหน้าด้านๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วผม มานั่งนึกถึงตัวเองตอนนี้นะฮะว่า
อืม
เราเสียค่าไฟเนี่ยแพง FT เนี่ยสูงนะครับ ผมมองว่าเสร็จจากการซ่อมท่อแก๊สเนี่ย ไฟฟ้าจะต้องขึ้น แก๊สหรือน้ำมันจะต้องขึ้น หรือ ที่กำลังคิดชั่วกำลังจะทำโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำมัน ทีนี้เลยครับ รับประทานยัดหากันสบายเลยครับสั่งน้ำมันเข้ามาเองผลิตไฟฟ้าเอง
ครับ
แล้วก็อยู่อย่างสบายมากแล้วก็จะมาคิดค่าไฟจากผู้ใช้อย่างแพงๆเรื่องนี้ต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังครับ ไอการซ่อมแซมอย่างนี้มันไม่ใช่หรอกครับ ผมก็เคยอยู่โรงงานมาตั้งกี่สิบปีแล้วนะ
อืม
ครับ
ไม่มีหรอกครับอาการอย่างนี้นะฮะ ผมมานั่งนึกดูแล้วว่า เขาพวกนี้เขาคิดว่าคนไทยเนี่ย โง่หลอกได้แต่ไม่ใช่หรอกครับพวกเขาเนี่ยกำลังเป็นอัลไซเมอร์ วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างเอาคนอย่างเอาว่าไงนะฮะ
ลืม เขาลืม
ลืมครับ
ครับเขาลืม
แล้วเอาคนอย่างนี้มาบริหารประเทศชาตินะครับ บรรลัยหมดแล้วครับเพราะอะไรอำนาจอยู่ในมือแต่เสร็จแล้วทำในสิ่งที่ผิดหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอบอกเลยว่า มันยังไงอะมันไหลพูดไหลกลับหลายทีมก็เหนื่อยนะ บางคนเขาก็ยังเฉยอยู่ได้เขาไม่เดือดร้อนเนี่ย
ครับ
ไม่รู้จะพูดไงมันนะบางทีเราเองก็เหมือนจะท้อแต่เราก็ท้อไม่ได้นะฮะ
ครับ
ต้องสู้ถึงที่สุดแหละ แล้วประธานโทษพรุ่งนี้วันเกิดท่านบรรณวิทย์ที่วัดนั่นก็ยังจัดอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
จัดอยู่ครับเป็น งานคล้ายวันเกิดและครบรอบ3 ปีของช่อง13สยามไทยครับ
ของช่อง13ด้วย
ครับใช่ครับก็มาเจอกันที่นี่แล้วก็รถออกที่นี่ครับ
โอ้
ช่อง13 ที่เมืองทองธานี
อ๋อครับ ก็ยินดีด้วยนะครับเผื่อไม่ได้ไปเนี่ยแหมครบ3
ครับ
ปีแล้วจะต้องไปคูณอีก10เป็น30 ปีแล้วจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อยู่ที่พี่น้องประชาชน
จนกระทั่งน้ำมัน เบนซินเรามาเหลือลิตรละ10 บาทนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
คือจริงๆมันไม่ใช่เป็นอัลไซเมอร์หรอก ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยมันตลบตะแลงปิ้นป้อนหลอกลวง
ท่านเคยพูดว่ามีเป็นโรคจิตตัวหนึ่งใช่ไหมครับที่
ตั วมันไม่ใช่ลืมหรอกมันเจตนา
ครับ ครับ
เพราะว่ามันรู้ว่าประชาชนนี่ ใจดีไง
ครับ
ไม่เอาเรื่อง พอประชาชนคนไหนเอาเรื่องมากมันก็ว่าไอ้พวกนี้หัวรุนแรง มันก็ใส่
ครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่หลงลืมหรืออัลไซเมอร์ <laughs> เป็นโรคที่มีเจตนาด้วยสวัสดีครับ
ไม่ใช่หรอก
สวัสดีครับผม
เชิญครับ
ทั้งสองท่านครับ
ครับ
สวัสดีครับ
รวดเร็วเลยนะครับ คือ เรื่องเขาพระวิหารก็ดีนะครับ
ครับ
เรื่องพลังงานนะครับ ก็ดี เรื่องภาคใต้ก็ดีนาวิกโยธินนะครับแหม
อืม
ครับ
เก่งนะครับฆ่าได้16ศพนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับนะตัวละครตัวเดียวกันโรงเดียวกันครับ นะครับ
อืม
ก็คือไอ้เจ้าดูไบนั่นแหละครับนะ อย่างภาคใต้นะครับชัดเจนนะครับ ที่เขาฆ่าได้16ศพนะครับ แล้วก็แต่งตัวทักโก้เลยนะครับ เหมือนกับอเมริกันเลยนะครับ
แต่งตัวรอเลย
นะครับ นั่นคือนะครับฮอลลีวูดสร้างครับ นะครับ ความหมายนะครับคือฮอลลีวูดสร้างนะครับ หลอกพวกตัวกันเองนะครับนะเข้าไปให้ทหารฆ่า เพื่อต้องการผลครับ นะสังเกตไหมครับ ตอนเขาทำศพกันแล้วครับ เห็นไหมครับเขาแห่กันลุงตุงนางนะครับนั่นคือลักษณะเหมือนกระตากใบหรือว่าลือเซครับ จุดไฟโหมเข้าไป นะครับ เพื่อต้องการจะแบ่งแยกดินแดนถามว่าแบ่งแยกไปไหน ก็แบ่งแยกไปให้พวกดูไบนะครับ นะครับ แน่นอนชัดเจนครับ ทุกอย่างนะครับ เรื่องพลังงานก็เช่นเดียวกันนะครับ ต้องการจะขึ้นค่าไฟนะครับ เรื่องเขาว่าวิหารก็ต้องการจะเอาพลังงานในอ่าวไทย ก็เท่านั้นแหละครับนะก็ไอ้ตัวละครตัวเดียวกันละครับ
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เริ่มไปในคันลองเดียวกันในประชาชนว่าไอ้เรื่องดินแดนโยงกับพลังงาน
ครับ อันนี้เป็นผมมองว่าเป็นประสบการณ์ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ใช่ไหมครับที่พุ่งไปที่อ่าวไทยก่อนเลยตั้งแต่แรกๆแรกครับแรกๆมีสามกลุ่มใช่ไหมครับ
ไปกอบกูเลยแหละ ไปกอบกูเลย
กลุ่มหนึ่งไปที่พระวิหารกลุ่มหนึ่งไปพิสูจน์เรื่องแผนที่1:200,000แต่กลุ่มสมัชชาไปที่
กอบกูเลย
กอกุลเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญครับ ยังอยู่ในสายไหมครับครับเชิญเลยครับ
เหรอ เชิญค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับเชิญเลยครับ
ท่านพรุ่งนี้จะออกข่าวใช่ไหมฮะ
แถลงข่าวครับ
จะแถลงข่าว
ค่ะ คือว่ายังไงก็ขอเตือนนิดหน่อยนะคะ
ครับ
เพราะว่าท่านไม่รับสารโลกก็โอเคนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็โอเค แต่เราไม่ต้องไปยุ่งกับ MOUTORGDC อะไรเราไม่ต้องยุ่ง เพราะพวกนั้นเราต้องถือว่าเป็นโมฆะหมด
อืมครับ
เราไม่รับ เพราะว่ามันเป็นลัทธิลักนาอะไรนี่คงไม่ต้องไปสนใจ นะในเมื่อมาปฏิเสธก็คือปฏิเสธ
ครับ
แล้วถ้าเรามีโอกาสก็คือเอาอนุสัญญาโตเกียวยื่นเข้าไปอีกทีนึง
ครับ